ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบพระองค์ไหนทักมาโทรมานะครับ 0947570556 นะครับพี่ add ไลน์มาได้เลยครับพี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันองค์แรกเลยพี่ผมมีหลวงปู่ทวดพี่ขนาดตั้งหน้ารถนะพี่นะเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ นี่ครับดินดำๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ เห็นไหมครับ900 บาทครับพี่900 บาทนะจ๊ะชอบโทรมานะพี่นะ แล้วผมมีกุมารนี่ครับพี่ หลวงพ่อเต๋ครับ เนื้อดินเจ็ดป่าช้าครับพี่นี่ครับ ผมเอา600 บาทพี่ นี่รุ่นแรกเลยพี่นะทรงมหาไทยทรงโบราณหรือบางคนเขาเรียกว่าทรงนักเรียนครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่สามงาม หลวงพ่อเต๋ครับพี่ของหลวงพ่อเต๋ครับ600 บาทนะครับพี่ปลายทางบวก50 บาททุกรายการเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่600 บาทจ้า นี่ครับแล้วก็มีดพี่ มีมีดหลวงพ่อเดิมครับ นี่ มีดครับพี่ มีด5 นิ้วหลวงพ่อเดิมครับแต่ส่วนด้ามครับพี่ส่วนด้ามเป็นเขากวางนี่ครับพี่ จับอย่างนี้แหละครับพี่ นี่ครับ เก่าแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ ด้ามเป็นเขากวางพี่ แบบนี้เลยครับ นี่ปอก อุ้ยปอกมีจานนะพี่นะ นี่ ปอกมีจานเลยพี่จ๋า นี่ครับ ผมเอา1,500ครับพี่ ผมเปิดไว้1,500นะชอบโทรมาคุยนะพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่ ด้านเป็นเขากวางพี่ นี่ครับชอบโทรมาครับพี่ ก็มีนี่สร้อยของท่อมพี่ ของท่อม ครับเขาจะเรียกนี่ครับ ลูกปัดหินสี นี่พี่ นี่หัว ร้อยได้สวยมากเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ เส้นนี้เส้นละ800นะพี่นะมีอยู่2 เส้นไม่มีขาดสวยมากพี่ขึ้นคอได้เลยพี่ ของคุดจากของท่อมครับพี่ นี่เขาจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แบบนี้ครับพี่ตามนี้เลยนะ นี่ครับและร้อยได้สวยงามมากครับพี่ นี่ ครับพี่900 บาทจ้ะพี่ เอา800 บาทดีกว่า800ครับพี่800 บาทลดได้แล้วพี่ผมเอา800 บาทครับมี2 เส้นนั้นนี่เส้นแรกนะ800 บาทนะครับปลายทางบวก50 บาททุกรายการนะจ๊ะพี่จ๋า นะจ๊ะพี่จ๋า นี่พี่ ดูหัวเท่ากันนะนี่ครับพี่ นี่ครับ สวยงามมากครับพี่ นี่ครับพี่ สวยงามมากเลยนี่ครับ ของได้เลยพี่เขาเรียบเรียงเขาร้อยมาแบบนี้เลยพี่ของท่อมจ้ะ ลูกปัดหินสี่พี่800 บาทครับเส้น22เหมือนสวยเหมือนกันเลยพี่800 บาทครับถ้าเก็บไปทางบวก50 บาทนะ อาจารย์พี่จ๋า นี่ครับพี่2497นี่ครับพี่600 บาทครับพี่600 บาทจ้า600 บาทนะครับพี่แล้วมีครับมีพระรอดพี่ นี่ครับไม่รู้กุอะไรพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่เนี่ยครับกรอบโบราณโบราณแบบเนี้ย นี่ครับพี่ นี่พระรอดครับพี่ ดูเนี่ยพี่นะใครรู้กุก็ ปิดได้ครับผมเอา600 บาท600 บาทพี่เก่ายันกรอบเลยพี่นี่ครับ600 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินกุวัท่ามะไฟพิมพ์เล็กนี่พี่ เนื้อสำริด นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้นี่พิมพ์เล็ก สวยงามมากพี่ นี่ครับ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทครับ พิมพ์เล็กสวยๆเนื้อสำริดเลยจ้ะ600 บาทจ้ะพี่ อันนี้ครับพี่สมเด็จพุทธกวัก หลวงพ่อกลวยครับปกโพพุทธกวักนี่ครับ ดินผสมว่านนี่ครับกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนี่พี่ นี่ครับพี่จาน เป็นยุคต้นๆนะพี่แล้วสวยมากครับเนี่ยผมเอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่ โอ้โหนี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพี่ <coughs> ขอโทษครับพี่ นี่ครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ผมเอา600 บาทจ้ะพี่600 บาท600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะ <coughs> ขอโทษนะจ๊ะพี่ นี่ครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่เนื้ออัปปาก้า600 บาทนะพี่600 บาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้าครับ600 บาทจ้ะพี่ นี่ก็เหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่เหรียญแมงกะบี้ฮะ แบบนี้เลยฮะ แบบนี้เลยพี่ 600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับพี่เหรียญเจ้าสัว โอ้โหเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่หลวงปู่บุญนะ นี่ เหรียญเจ้าสัวครับพี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะครับพี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับ600 บาทนะครับพี่สวยๆแบบนี้เลยพี่600 บาทจ้า อันนี้เหรียญหลวงพ่อ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟไปดูความเก่าเลยพี่ เขาเรียกเหรียญใบพุทรา หลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน นี่นะพี่เหรียญใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน นี่ครับยอดนิยม ความเก่าดิพี่ ผมเอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับรักดำๆหลวงพ่อคนวัดบางแสะ เขากว้าง นี่ครับพี่600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับพี่ พระปิดตาเนื้อชินตะกัวเก่าๆพี่หลวงปู่สุขด้านหลังมีฝังตะกรุดด้วยนะพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านี่ สวยมากผมเอา600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นี่เป็นงาพี่สมเด็จงาแกะหลวงพ่อเดิม นี่ครับ สมเด็จงาแกะหลวงพ่อเดิมพี่เห็นไหมจานซ้อน นี่ครับ งานี่พี่นะ งาแกะหลวงพ่อเดิมครับผมเอา900 บาท900 บาทครับพี่ นี่ครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์ อยุธยาสายเหนียวคงกระพัน หลวงพ่อจันทร์นี่ครับ600 บาทครับพี่600 บาทปลายทางบวก50 บาททุกองค์นะจ๊ะ เนี่ยพี่ นี่ทองเกล็ดกระดี่พิมพ์นิยมครับ สวยนะพี่ สวยครับพี่ ผมเอา600 บาทครับพี่600 บาท600 บาทครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อเดิม นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่600 บาทครับพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับพี่เหรียญหล่อสองหน้า หลวงพ่อน้อยอันนี้กี่หน้าเนี่ยสองหน้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยครับ นี่ครับพี่ ผมเอา600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่ครับสวยๆ นี่ครับพี่ ผมเอา600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับพี่ ตะกรุด หนังเสือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ลงชาติดำๆและลงทอง ผมเอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะครับพี่600 บาทนะครับพี่ชอบพระองค์ไหนพี่โทรมาทักมาแอดไลน์มานะ 0947570556 จ้า